ถ้าใครรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลานะคะ แบบจะทำอะไรก็แบบไม่มีแรงเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอออยากนอนตลอดเลย วันนี้นะคะติน่ามี ห้า เคล็ดลับง่ายๆนะคะ มาให้เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มพลังให้ตัวเอง โอเค อย่างแรกเลยนะคะ ที่ทำให้เราไม่เหนื่อยเนี่ยก็คือเราต้องเลือกกินอาหารนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกกินอาหารที่มันมีแป้งหรือมีคาร์โบไฮเดรตนะคะ เยอะเกินไปมันจะทำให้เราง่วง เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระเพาะเราเนี่ยมันจะต้องใช้พลังเยอะมากในการย่อย พอมันใช้พลังเยอะเนี่ยมันก็ดึงพลังจากอะไร ดึงพลังจากสมองมามันทำให้เราทำไมเหนื่อย เราก็เลยรู้สึกไม่มีพลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือเรื่องของอาหารนะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการนอน นอกจากนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยเราจะต้องรู้ด้วยว่าระยะเวลาการนอนของเราเนี่ยนอนประมาณเท่าไหร่มันเหมาะสมกับเรา โดยที่ติน่าเจอมาในเว็บไซต์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวติน่าใส่อ้างอิงไว้ให้เนาะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมี sleep cycle นะคะ ก็คือระยะเวลาการนอนอยู่ที่ เก้าสิบ นาที แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราสามารถนอนโดยที่ไม่มีการรบกวนเป็นระยะเวลา เก้าสิบ นาทีนะ คือนอนเต็มอิ่มแล้ว เคยเห็นไหมบางคนเขาไม่นอนเยอะเลย เขานอนแค่ประมาณ สาม ชั่วโมง หก ชั่วโมง แต่นอนเต็มอิ่มมาก แต่บางคนทำไมนอน สิบ ชั่วโมง นอน สิบสอง ชั่วโมง ยังรู้สึกว่าไม่เต็มอิ่มเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเขาหลับหลับตื่นตื่นหรือว่าตื่นมาในช่วงที่มันไม่ครบ เก้าสิบ นาที คือมันเป็นอย่างนี้ เก้าสิบ นาทีเนี่ยก็คือชั่วโมงครึ่งใช่ไหม ถ้าเรานอน สาม ชั่วโมงเนี่ยจะดีกว่าเรานอน สาม ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าถ้าเรานอน สาม ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราไปรบกวนเวลาการนอนของเรา คือในไซเคิลเนี่ยมันนอนหลับได้ไม่ลึก เพราะฉะนั้นเนี่ยนอนแค่ สาม ชั่วโมงเนี่ยกำลังดี หรือนอน หก ชั่วโมงเนี่ยจะดีกว่านอน เจ็ด ชั่วโมง เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่ไปรบกวนในตัวไซเคิล มันคือระยะเวลาที่บอกว่าเราเนี่ยนอนหลับลึกได้ดีหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาที่เรานอนหลับลึกเนี่ยคือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง โอเคนะ จำไว้นะ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งแล้วเราก็บวกไป หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงครึ่ง หก ชั่วโมงเนี่ยเราก็บวกไปเรื่อยๆ โอเค ต่อไปอย่างที่สามนะคะ ก็คือออกมารับแสงแดดนะคะ ใครที่ทำงานอยู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยโดนแดด อย่างติน่าเนี่ยติน่าทำงานอยู่บ้านนะคะ ติน่ายอมรับเลยว่าติน่านานทีโดนแดดนะคะ แต่ว่าแดดหรือว่าวิตามินดีนะคะ มันจะทำให้เรามีพลังงานมากขึ้น มันจะทำให้เราตื่นตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ออกมาข้างนอกมาตรงหน้าบ้านนิดหน่อยอยู่ตรงหลังบ้านอะไรให้มันอยู่ภายในบริเวณบ้านก็ได้ ถ้าเราไม่อยากออกจากบ้านนะคะ ให้เราโดนแดดสักวันละประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยมันก็จะทำให้เราทำไมตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปอย่างที่สี่เนี่ยก็คือการออกกำลังกาย เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างมาให้ขยับ ถูกสร้างมาให้เคลื่อนไหวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรานั่งนั่งนอนนอนตลอดเวลาเนี่ยเราจะรู้สึกเหนื่อย เราจะรู้สึกไม่มีแรง เราต้องขยับแล้วก็เคลื่อนไหวตลอด ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบออกกำลังกายเนี่ยอาจจะใช้วิธีการเดินก็ได้นะคะ เดินวันละ ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีเนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเหนื่อยเกินไปในแต่ละวันนะคะ ต่อไปอย่างที่ห้านะคะก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีน้ำทำไมเราก็ขาดน้ำเราก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยสำคัญมากๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบกินน้ำเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องกินน้ำแบบว่าโอ้โหขวดนึงแบบกระดกให้หมดเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่นะคะ เราสามารถจิบจิบได้นะคะ ก็คือจิบจิบทั้งวันเลยจิบจิบทั้งวันเนี่ยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดื่มน้ำนะแล้วก็ดื่มแบบจิบจิบทั้งวันได้นะคะ อย่างตีน่าเนี่ยจิบจิบทั้งวันตลอดจิบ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 คือถ้าเมื่อไหร่รู้สึกว่าคอแห้งเมื่อไหร่รู้สึกว่าขาดน้ำนะคะ ก็จะจิบน้ำเท่านั้นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเป็น ห้า เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ลองไปปรับใช้ดูยังไงก็ ลองไปใช้ดูแล้วก็ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงนะ ก็กลับมาคอมเมนต์ด้วยก็ได้อ่านะคะ หรือใครเคยทำวิธีไหนนะแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลก็มาคอมเมนต์ข้างใต้ได้นะคะสำหรับวันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel หรือว่าจะไปติดตามติน่าช่องทางอื่นก็ได้ใน Facebook นะคะ ชื่อ Tina Taylor โอเค ใน Facebook ชื่อ Tina Taylor สำหรับวันนี้ติน่าก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ